ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
Mini Vlog วันนี้นะครับมีนอยู่ที่งานดวงใจเทวพรหม Sport Day นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทีมดุจอัปสรด้วยนะครับผมสีแดงครับก็บรรยากาศจะเป็นยังไงครับไปดูกันเลย จะเข้าทำการแข่งขันแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เป่ายิงฉุบ จะพูดว่า
เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับดวงใจเทวพรหม Sport Day นะครับผมก็วันนี้สนุกมากๆเลยขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์กันนะครับผมมาเชียร์ทีมดุจอัปสรมาเชียร์ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับแรงเชียร์แล้วก็มี energy ในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับ เจอกันงานหน้าครับ